ดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีวันพฤหัส มาฟังแล้วอย่าดิ้นนะ มาฟังแล้วอย่าดิ้นนะ <laughs> เออ อย่าดิ้นนะ อืม กูพูดแล้วอย่าดิ้นนะ จักไผดิ้นกันแน่บัดนี้นี่ เออ เอาไปวันเว้าไปเว้ามาบัด <laughs> สูน สูนหลายทางดังปืดปืดอยู่ <laughs> เว้าแรงก็บ่ได้เด้ เว้าแรงก็บ่ได้เด้ เออ บ่แม่นอั่นหม้องอั่นครอบกะลาหัวเจ้าของเนาะ เออ บ่แม่นหลังคาอั่นครอบกะลาหัวเจ้าของ บ่แม่นพื้นที่เจ้าของเด้บาดนี้นี่ เออ สิแหกปากกะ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 คือเก่ามันก็บ่ได้เด้ <laughs> สาวโบนมโตบอกให้อั่นหัวจั่งซี้ว่าซั้นว่ามี จั่งซี้นำนะ <laughs> เอ้า จักดิ้นบ่ดิ้น จักแท็ดบ่แท็ดแหล้วเนาะทุกคน อืม อั่น เว้าซื่อซื่อซะ ถามแหน่เด้อทุกคนเด้อ ถามแหน่ อืม ถามแหน่ การที่ว่าพวกเรา อั่น มาจุดนี้ พวกเราสูญเสียหยังบ่ สูญเสียบ้าน สูญเสียรถ สูญเสียหน้าตาทางสังคม สูญเสียแบบว่าความเป็นอยู่บ่ สูญเสียเงินทองบ่ สูญเสียไอ้การออกไปอยู่ ไปเจอหน้าคนจั่งซี้ เออ สูญเสียบ่ ข้อยก็ว่าบ่นะ ก็คือกินดี นอน เออ นอนหลับ กินอิ่มนอนหลับสบายอยู่นะ ข้อยว่านะ เออ ข้อยเชื่อว่าทุกคน เพราะว่าบางคนมื้อเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นก็บ่ได้มาเม้น เนาะ เพิ่นก็บ่ได้มาเม้น บางคนช่องจอดำ เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นก็บ่ได้ออกคลิปมา แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ไลฟ์สด ก็บ่เป็นหยังเดะ เออ บางทีเพิ่นติดงานติดการ ติดงานประจำเพิ่น แม่นบ่ซั้นน่ะ เออ บ่ได้มาจมปลัก หรือต้องออกมาแหกปากอยู่ทุกมื้อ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 จั่งซี้ บ่เดะ เห็นบ่พวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งติ ช่องจอดำจอมืดออกมาทุกมื้อบ่ ถ้าเกิดว่าบ่ว่างก็บ่ได้ออกมา แม่นบ่คะน่ะทุกคน เออ เพราะว่าเรามีงานที่ว่าเราต้องไปเฮ็ด เนาะ เรามาแต่ช่วงที่ว่าง เออ ช่วงที่ว่าง ตกลง ผู้ใดสูญเสีย สูญเสียเรือน สูญเสีย อั่น รถ สูญเสียหม้องซุกหัวนอน สูญเสียอันนั้น ที่ดินนั่นกบหน้า ฮึ สูญเสียเงิน สูญเสียทอง ผู้ใดล่ะ ผู้ใดทุกคน ผู้ใด <laughs> เอ้า ผู้ใด ผู้ใด ฮึ ผู้ใดทุกคน เออ เขียนแล้วเอาปากกามาวงแหน่ ผู้ใดทุกคน เออ เนาะ งงว่ะ <laughs> โอ๊ย นี่ยังบ่พอเดะนี่ นี่ยังบ่พอเดะ ยัง ยังสิได้สูญเสียอีกเดะนี่ <laughs> สูญเสียหยัง สูญ ฮะ สูญเสียหยังอีกบัดทีนี้ เอ้ย ก็ค่อยเบิ่งไปนี่ล่ะ อืม เรื่องสูญเสียนั่นบ่ อีกเยอะ เออ <laughs> สิ้นเนื้อประดาตัวเนาะ อืม หาคักคักก็บ่ได้ใช้ หาคักคักก็บ่มี <laughs> แต่ก่อนบ่ สิบอกให้เด้อ แต่ก่อนวาดฝันไว้ อีห่าแมว ต้องเรียนหนังสือสูงสูง อืม มีสมบัติให้เชยชม อืม นะ มีพื้นที่ มีบ้าน มีรถ อืม เรียนหนังสือเอกชน นี่อนาคตเด้ นี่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  มีหมาตัวหนึ่งวางอนาคตไว้ สิเว้าอันให้ฟัง เออ เข้าโรงเรียนก็ต้องเอกชน อ่า แม่นสิบ่มีปานใดก็ ที่สร้างไว้ก็สิสร้างไว้ให้ลูก สิลำบากตรากตรำก็สิรักษาไว้สั่วสิสร้างมาได้เนาะ อืม เอาเป็นสมบัติไว้ให้ลูก อืม สิบ่มีวัน เออ สิบ่มีวัน เพราะว่าอันนี้สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงว่าซั้นว่า อืม แล้วก็ทุกเดือน ทุกเดือนเงินออกมาจะฝากประจำไว้ให้ลูก อืม ลูกนี่ต้องมีชีวิตดีที่สุด ลูกเป็นแก้วตาดวงใจ อืม สิพยายามให้เขาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา โรงเรียน อ่า รัฐบาลมันบ่โอเค ต้องเข้าเอกชนเท่านั้น ของทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกรดเอ ความกินอยู่ นมก็ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้น ยี่ห้อแพงนี้เท่านั้น นะ ชุดก็ต้องชุดละพัน เออ มีหมาตัวหนึ่งวาดฝันอนาคตไว้เดะ พออนาคตดับวูบ เปลี่ยนคำเว้าก่อนเด้อบัดเด้อ เปลี่ยนคำเว้าก่อนเดะบัด เปลี่ยนคำเว้าก่อนนิดหนึ่ง เปลี่ยนเรื่องหยังติ บ่ต้องไป อั่น นั่น คาดหวังกับอนาคต เฮ็ดให้ดีที่สุดในปัจจุบัน เออ นะ ขอให้มีกิน มีอยู่กับปัจจุบัน อนาคตบ่ต้องเว้าถึง มันมองบ่เห็น ว่าซั้นว่า <laughs> ตอน ตอนบ่เหลือหยังแล้วเดะนี่ เออ มาเว้าตอนบ่เหลือหยังแล้ว อืม แต่กี้บ่วาดฝันคือหยังนี่ เอ้ย อนาคตต้องแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เออ แต่ตอนนี้บ่วางอนาคตแล้วเด้อ หลังจากล้มละลาย หลังจากเบิดตัว เออ หลังจากสิ้นเนื้อประดาตัว ก็เริ่มบ่ บ่คิดวางแผน อั่น อนาคตแล้วเด้อ เออ มีหมาตัวหนึ่งดอก มีหมาตัวหนึ่ง เออ เว้าเรื่องหมาตัวหนึ่ง <laughs> สรุปเอาจั่งใดบัด เออ สรุปก็คือหลอก อืม หลอกเจ้าของไปมื้อมื้อ หมาตัวนี้ หลอกไปมื้อมื้อเพื่อให้สำบายใจ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ อืม ถามว่าทุกข์ระทมบ่ หุ้ย ก็สุดสุดแหละเนาะ ความทุกข์ระทม อืม ไหนสิทุกข์เรื่องเงินทอง ไหนสิทุกข์การเป็นอยู่ ไหนสิทุกข์เรื่องลูกเต้าปัญญาอ่อน ไหนสิทุกข์เรื่องหนี้สิน ไหนสิทุกข์เร่ร่อนไปจ้ำหอย ไหนสิทุกข์ เออ มีคู่เซิงก็คู่เซิงแบบบ่ได้ดั่งใจ ว้าย เอา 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 เอาส่ำนี้พอความทุกข์ <laughs> ถ้าเล่าความทุกข์หลายไปกว่านี้ เออ สิช้ำเลือดช้ำหนองเกินไป <laughs> เนาะทุกคนเนาะ อืม คันเว้า อั่น ความสับปรับกลับไปกลับมา ความทุเรศ ความสมเพชนี่บ่ โอ้ ยกให้ ยกให้ เว้าซื่อซื่อซะ ยกให้ ยกโป้แถมก้อยเลย ความตอแหลนี่เว้า เว้าซื่อซื่อซะ ยกให้ แต่ถ้าเกิดว่าสร้างความตอแหลมา ผลสุดท้าย ผลเสียตกอยู่ที่ไผล่ะทุกคน พวกเจ้าว่า เอ้า ตกอยู่ที่ไผตอนนี้ เออ ผลเสียก็ตกใส่หัวกบาลหัวมันนั่นล่ะ มันสิตกใส่ไผ แม่นบ่ซั้นน่ะ เออ พวกเรานี่บ่ โอ้ ไม่ได้ทำอะไรนะ อืม เปิดโทรศัพท์มามือถือ เลื่อน เลื่อนปื๊ด เลื่อนปื๊ด เลื่อนปื๊ดไป เออ เราอยากไปเบิ่งไสเราก็ไปเบิ่ง เออ แค่นั้นเอง เออ อยู่กับที่ เออ อยู่กับที่ นะ เรา เราบ่ได้เร่ร่อนเดะ เราบ่ต้องไปทุรนทุรายไปหาหม้องซุกหัวนอนเดะ เราบ่ต้องไป เออ ไปหายืมหนี้ยืมสินมาซื้อสวบเดะ เราบ่ได้แล่นไปจ้ำหอยเดะ แม่นบ่ซั้นน่ะ เออ เรา มันเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันเปรียบเทียบกันบ่ บ่ได้เดะ อืม อย่าว่าเปรียบเทียบเถาะ เออ ขี้เล็บก็บ่สามารถมาเปรียบเทียบกับขี้เล็บเราได้ทุกคน แม่นบ่ซั้นน่ะ เอ้า ข้อยเว้าถูกบ่เอ้า เออ แม่นสิเว้าไปแบบใด แม่นสิเว้าหลอกตัวเองไปแบบใด สุดท้ายในใจมันนั่นน่ะ อุกอั่งแล้ว อืม เอาที่มึงสบายใจ ถ้าหลอกตัวเองได้ก็หลอกไปจ้า <laughs> โอเค โอเค <laughs>